มาฮะ
โอ้ฟังดูต้องไปที่เน็ตอะไรอะ
เปิดตัวเปิดตัวแล้วเปิดตัวแล้ว อ๋อสปรินหลุด ให้มันอยู่ในนี้ให้มันอยู่ในนี้เข้ามาแล้วอยู่ที่ 10.91 10.91 ครับ เรามาดูรอบ final ครับ โอเคเข้าที่แล้วฮะ เซต โอ้ มันยังไงแล้วยังไงโอ้ก็ได้ที่หนึ่งมาครับโอ้โห นั้นได้เหรียญรางวัลที่ปารีสแล้วครับเรียบร้อย เหรียญทองครับเหรียญทอง ดัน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 จากประเทศไทย ตึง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 100 เมตรชายครับก็เป็นของนัทคิงตันนะครับได้เหรียญทองไปนะครับที่ จากประเทศไทยนะครับ ที่2ก็เป็น คิวมาโควิชนะครับจาก ไม่รู้ครับแล้วก็ที่3เป็น คาโบลี่นะครับจากเบอร์ครับเบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์นายหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค นี่ปลดล็อกเหรียญแรกของผม โอ้และเปิดครับปลดล็อก นี่ น่า ได้แม็กได้ดาวได้ไฟขึ้นมาอีกแล้วก็ อะไรอะไอเชอรี่อ๋อ เราสามารถไปเล่นกีฬาใหม่ได้นะครับ
เออ
ฮะ
เธอใช้เน็ตของเครือข่ายอะไรนะ
ของเขา